ทานเรื่องอะไรคะ
แบ่งกันได้นะแพนด้า
หรือภาษาอังกฤษว่า
ปับ Sharing is good panda
ค่ะ
แพนด้าเป็นหมีตัวเล็กๆ ชอบเล่นอยู่ที่บ้านคนเดียว พรุ่งนี้แม่หมีแพนด้าจะพาแพนด้าไปโรงเรียนวันแรก จนนอนเกือบไม่หลับเลยล่ะ
ฮะแพนด้าตื่นเต้นมากหายไปไหนคะ
แพนด้าตื่นเต้นมาก จนนอนเกือบไม่หลับตอนเช้าแม่หมีแพนด้าจะพาไป ตอนเช้าแม่หมีแพนด้ามาส่งที่หน้าโรงเรียน แม่หมีแพนด้าเตรียมเอาขนมกับกระเป๋า กับของเล่น ใส่ในกระเป๋า ให้แพนด้าเอาไปโรงเรียน ในห้องเรียน แพนด้าเห็นลูกกระต่ายกำลังยืนร้องไห้งอแง
แล้วไงต่อคะ
เพราะว่าไม่อยากมาโรงเรียนหรอก แต่แพนด้าไม่ร้องไห้ เพราะว่าที่โรงเรียนและมีมีน่าสนุก และมีอะไรตั้งเยอะแยะที่แพนด้าไม่เคยเห็นมาก่อนนะนะบัวเห็นแพนด้ายืนอยู่คนเดียวคิดว่าแพนด้าไม่มีของเล่น ก็เลยยื่นลูกบอลให้ บอกแล้ว บอกว่าเอาลูกบอลของฉันไปเล่นก่อนสิ แพนด้ารับลูกบอลมาด้วยความแปลกใจ เอ๊ะ ลูกวัวไม่รู้จักแพนด้าซะหน่อย แต่แพนด้าแต่ทำไมถึงเอาลูกบอลมาให้ล่ะ ลูกหมูกับลูกแมวเห็นลูกวัวเอเอาลูกบอลของตัวเองไปให้แพนด้าก็ก็เลยแบกของเล่นให้ตัวเอง
ของตัวเองเปล่า
ของตัวเองให้ลูกวัวแพนด้ายิ่งแปลกใจเอ๊ะ หรือว่าลูกวัว ลูกหมูและลูกแมวรู้จักกันมาก่อนสินะเจแพนด้าถามว่าพวกเธอรู้จักกันเหรอ เหรอ ถึงได้แบ่งของเล่นกัน ลูกวัว บอกว่า ไม่รู้จักใครหรอก แต่ ถ้าถ้า เราแบ่งกันเล่น แพนด้าอยาก
ฮะ เราแบ่งกันเล่นก็อะไรปะคะ
อยากมี
ตรงนี้ป่ะคะ ก็จะก่อน
ก็จะทำรู้
ทำให้
ให้ รู้จักใคร
รู้จักอะไรคะรู้จักกันเองแหละ
เอง กันเองแหละ แพนด้า อยากมีเพื่อนเล่น เหมือนลูกวัวบ้าง จึงหยิบของเล่นให้ตัวเองในกระเป๋า
จึงหยิบของเล่นตัวเองในกระเป๋า
ให้เพื่อนเพื่อน
อืม
เด็กเด็ก เด็ก เล่น ด้วยกันอย่างสนุกสนาน
อืม แล้วไงต่อคะ
จึง
จน
จนถึงเวลาพักกินขนม
อืม
ลูกวัว ลูกหมู และลูกแมวหยิบขนมออกมา แพนด้า ก็ เปิด กระเป๋า หยิบขนมออกมา เหมือนกัน
แต่คราวนี้
คราวนี้ แพนด้าแบ่งขนมให้เพื่อนเพื่อน ก่อนเลย เพราะว่าเพื่อนเพื่อนมีน้ำใจแบ่งของเล่นให้ และแบ่ง แพนด้าก็เต็มใจ ที่ จะแบ่งขนม ไปให้ให้เพื่อนเพื่อนด้วย ลูกวัวแบ่งขนมให้แพนด้า ลูกหมูแมวก็แบ่งขนมให้แพนด้า ลูกหมูก็แบ่งให้ขนม แบ่งขนมให้แพนด้า ทุกคน ก็เลยได้กินขนม อร่อย อร่อยกัน มาโรงเรียนสนุกจังแพนด้าได้เพื่อนใหม่เยอะแยะ พรุ่งนี้แพนด้าจะ เอาขนมกับของเล่นมาแบ่งเพื่อนเพื่อนอีกดุดี
ดีกว่า
ดีกว่า